สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่องทุกครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรุษาเลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับ เป็นเลขเรียกว่ากลุ่มที่หลายคนรอคอยนะหลายคนชอบที่จะฟังเลขที่มันแบบสวยๆเรียงเรียงอันนี้เรียงติดกันเลยนะก็คือเลข สี่ ห้านะ ห้าติดกันสี่ตัวห้า ห้า ห้า ห้านะครับห้าติดกันสี่ตัวจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับจริงๆผมเป็นคนที่ชอบมากเลยนะถ้าเป็นเลขตัวเดียวในการในการรีวิวเนี่ย เพราะว่ามันง่ายครับมันง่ายในการดึงและการประสานกันเพราะว่าเลขเนี่ยผมจะเวลาผมถอดตำแหน่งผมต้องถอดจากเลขเดียวใช่ไหม พอมันเป็นเลขเดียวเนี่ยพอมันเป็นเลขเดียวปุ๊บ มันอธิบายง่ายเพราะมันนึกแต่ภาพพื้นฐานของเลขเดียวแล้วก็ถ่ายไปถ่ายไปมันง่ายครับมันง่ายมากแต่ว่าคนนะชอบมองว่าเฮ้ยมันจะดีไหมอะไรเงี้ยสำหรับผมเนี่ยดีหมดครับดีหมดแล้วก็ต้องระวังด้วยว่า ทุกเลขมีสองด้านมันมีทั้งเด่นทั้งด้อยเราก็มาพิจารณากันว่าเป็นยังไงนะอ่ะโอเค วันนี้เลขกลุ่มห้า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 นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าผู้ทรงภูมิมาหรือว่าเป็นคนมีความรู้นะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับพอตั้งว่าเป็นผู้ทรงภูมิแน่นอนผมพูดถึง วิธีคิดแนวคิดของเขาก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาพูดถึง เรื่องอื่นๆนะ ส่วนใหญ่แล้วคนจะคิดว่าเลขห้า ปุ๊บอยู่ตรงท้ายเนี่ยนี่คือเอาสติไปใส่ นี่คือเลขสติ นี่คือตัวสติแต่สำหรับครูเอกเนี่ยห้าไม่ใช่สติ ห้าคือแนวทางวิธีการซึ่งแนวทางวิธีการของเลขห้าสะท้อนออกมาเนี่ยมันไปสู่การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่นแค่นั้นเอง สติอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เลขผมการันตีนะครับอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เลขแล้วคำว่าสติเนี่ยก็ไม่ได้บอกบ่งบอกว่าสติเป็นความเป็นธรรมะมีคุณธรรมในใจเสมอ ไม่ใช่ มันเป็นลักษณะของ แนวคิดวิธีคิดที่มันดูมีรูปแบบแบบแผน เลขไม่สามารถบอกได้ว่าคนคนไหนเป็นคนดีคนคนไหนเป็นคนไม่ดี บอกไม่ได้แต่บอกวิธีการที่เขาจะคิดวิธีการที่เขาจะทำ ว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหน นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมห้าไม่ใช่สี่ สติอยู่ที่คนครับไม่ได้อยู่ที่เลขนะ อ่ะ อธิบายไปแล้ว มาดูนะครับ ตัวตน ลงท้ายห้านะครับ จุดเด่นของคนลงท้ายห้าคือเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้นะ มีความรู้ดี ทำให้เกิดการไปสู่การมีปัญญาที่ดี ความรู้ที่ดีเนี่ยมันสู่การมีปัญญาที่ดี มั่นใจในตนเอง รอบคอบ ทำอะไรก็จะพิจารณา อยู่เสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเคยผ่านมาแล้ว หรือจะไม่เคยผ่านมาก็ตาม เป็นปัญหาเดิมๆ ก็พิจารณาใหม่รอบหนึ่ง เป็นปัญหาใหม่ก็พิจารณา เป็นเรื่องปกติ ของคนเลขห้า ชอบพิจารณา ทำให้ด้านเดียวกัน อ่า ใน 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 ในด้านกลับกัน ก็คือ ในด้านกลับกัน ทำให้เวลาคนเรื่องนี้ตัดสินใจอะไร มันจะไม่ได้เป็นการตัดสินใจรวดเร็วฉับพลันทันทีทันใด ไม่มี มีแต่ฉุกไว้ก่อน ฉุกคิด ฉุกพิจารณา เพราะนั้นทำให้เกิดการพิจารณาแล้วก็กลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดอะไรใช้เวลา อ่า มันก็กลายเป็นคนที่อาจจะใช้ ใช้เวลาปุ๊บมันอาจจะช้า มันอาจจะนาน มันอาจจะ พอไปสู่อีกมุมนึงที่เป็นด้านด้อยคือเขาเป็นคนยึดติดว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอามาดูก่อนมันต้องยังไง แล้วถ้าเกิดว่าไปในทางไม่ดีนะ ไม่ดีมากๆ เช่นตัวเองเป็นคนคุมสติคุมตัวเองไม่ได้ เลขห้าไปทางลบก็คือยึดติดยึดมั่น เปลี่ยนแปลงอะไรยากมากนะครับ ถ้าถามว่าคำหัวแข็งนี่ก็ติดหนึ่งในสามอ่ะ เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้าเนี่ยตัวหัวแข็งเลย <laughs> นะครับ ติดหนึ่งในสามเลย ความหัวแข็งนี่จะทำอะไรก็ต้องขัดก่อนอ่ะ ขัดชาวบ้านเขาก่อน นิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า ดีกว่าเลขเจ็ดไหม เรื่องความยืดหยุ่นอาจจะดีกว่า ถ้าถามว่ามีความ เด็ดขาดเท่าเลขห้าไหม ก็ใกล้เคียง ไอ้เท่าเลขหนึ่งไหม ก็ใกล้เคียงแต่เลขหนึ่งเด็ดขาดกว่า เออ มันก็ตึงกว่า นึกออกไหม อันนี้เขาเป็น เขาเรียกว่าตึง ถ้าอันดับหนึ่งอะมาให้เลขเจ็ด อันดับสองมาให้เลขหนึ่ง อันดับสามมาให้เลขห้า เต็มสิบนะ เลขเจ็ดได้สิบ เลขหนึ่งได้เก้า เลขห้าได้สักแปด อย่างเงี้ย ความตึงอะนะ ความยึดติดยึดมั่นอะไรอย่างเงี้ย จะต้องงี้งี้งี้อะไรเงี้ย เออ เลขห้าก็จะประมาณนั้น อ่านี่คือข้อเด่นข้อด้อย พิจารณาดูนะ ข้อเด่นข้อด้อย ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขห้าอีกนะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ แนวคิดเป็นคนมีเหตุมีผล มีหลักมีเกณฑ์ วางแผนคิดเป็นระบบ อ่า แต่ก็จะแน่นอนก็ติดดื้อ ติดเจ้ายศเจ้าอย่างที่ท่านถือมั่นอะไรประมาณนี้ ยิ่งเป็นห้าห้าทาย ทุกอย่างต้องเป็นแพทเทิร์น ต้องทุกอย่างต้องมีรูปแบบ เสมอ อ่า แต่คราวนี้มันอาจจะกลับกลายเป็นความเร็วก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาพิจารณาแล้วสิ่งนั้นโอเค หรือ เซตเขาเซตค่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วสิ่งนั้นกำลัง เคลื่อนมา เซตไว้แล้วนะ แต่ถามว่าเขามองไหม เขามองทุกทุกแนวที่เข้ามา ก็จะมองปุ๊บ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  อ่าอันนี้เข้าทีเข้าที เหมือน เหมือนไข่อ่ะ เหมือนเครื่องคัดไข่อ่ะ เขาทำเครื่องคัดไข่มาแล้ว แล้วมีไข่ไหลๆมา ถามว่าเขามองไหม เขาก็มองว่าไอ้ไข่ใบนี้เข้าไม่ได้ ไข่ใบนี้เข้ารูนี่ได้ เข้ารูนี่ได้ อ่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ไล่กันไปนะ นั่นแหละ เขาก็มองอ่าว่ามันได้ไงแล้วก็มา recheck อีกทีหนึ่งว่าโอเค มาตรฐานเป็นยังไงก็จะมีเจ้าหน้าที่ recheck แค่นั้นเลยเลขห้าวิธีการจะประมาณนั้นทุกอย่างต้องอยู่ในระบบที่เขาเล็งเห็นอาจจะมียืดหยุ่นได้บ้าง นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเอออาจจะไขมันอาจจะแบบไม่ได้เท่ากันเป๊ะขนาดนั้นแต่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เขารู้สึกว่าผ่านก็ผ่านไป นะครับเป็นคนที่พิจารณา ต่างๆเป็นระบบเป็นรูปแบบเป็นขั้นตอนที่ดีนะครับตำแหน่งต่อมาวิธีการถ่ายทอดก็เป็นเลขห้าอีกนะครับมีแบบแผนแน่นอนเป็นระบบระเบียบ แล้วก็เขาเป็นเวลาที่เขาจะอธิบายอะไรหรือถ่ายทอดอะไร เหมือนแบบ ผมจะบอกว่าไงดีมันเหมือน คุณครูจะชอบเด็กที่เป็นเลขห้าในการถ่ายทอด เพราะว่าครูตั้งอะไรไว้เขาจะถ่ายทอดตามที่ครูตั้ง มันจะมีรูปแบบชัดเจนอ่ะเออมีอะไรก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะนั้นคนโฟเอ่อคน ห้าห้าห้าท้ายเนี่ยตองห้าท้ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำอะไร มีรูปแบบชัดเจน ยืดหยุ่นได้นิดๆหน่อยๆแต่คุณจะรู้สึกได้ว่าเนี่ยมาแล้ว เอาแล้ว ถามว่าถ้าครูถ้าเป็นครูนะที่ลงท้ายห้าห้าห้า ถามว่าสมมุติว่าครูคนนี้เป็นครูฝ่ายปกครองนะไปยืนหน้าเสาธงก็จะมีข้อว่าตรวจเล็บตรวจผมตรวจเครื่องแต่งกายก่อนเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าครูคนนี้ยืนอยู่ตรวจแน่ๆไม่ไม่มีไม่ตรวจตรวจแน่ๆ ต้องดูเช็คทั้งหมดถ้ากูเห็นไม่มีไม่มียืดหยุ่น ไม่ไม่มีแบบปล่อยผ่านอาจจะมีแบบเอ่อ เสื้อหลุดอ่ะใส่เสื้อเข้าไปแต่ประมาณว่าก็ไม่ได้ทำโทษทันทีก็บอกว่าให้ปรับตัวนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่งตัวแบบนี้อ่ะมีเครื่องสำอางเยอะเกินไปอ่ะเช็ดออกหน่อยลูกอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมประมาณนั้น แต่ตรวจแน่ๆ <laughs> ตรวจแน่ๆคนห้าห้าก็เลยกลายเป็นคนที่แบบเวลาจะถ่ายทอดเวลาจะทำอะไรทุกอย่างต้องเป็น รูปแบบเป็นขั้นเป็นตอนที่สามารถ รับได้ นะครับแล้วแน่นอนว่าวิธีการทำงานก็ยังเป็นเลขห้าอีกนะวิธีการทำงานเป็นเลขห้าก็เป็นคนที่ชอบงานการจัดการความละเอียดงานที่ต้องถ่ายทอด องค์ความรู้ต่างๆหรือการแบบเหมือนเป็นเป็นผู้ประกอบร่างอ่ะนั่นแหละ ให้กับงานต่างๆได้ดี ทุกอย่างต้องเป็นไปตามมาตรฐานอ่าต้องเป็นมาตรฐานเป๊ะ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  คือ คิว ซี ต้องผ่านต้องดีที่สุด คำว่าดีที่สุดไม่จำเป็นว่าต้องเป็นที่หนึ่งนะก็คือดีที่สุดคุณภาพเป็นคนที่ชอบรักษาคุณภาพ สมมุติว่าถ้าเป็นมันเหมาะกับการเป็นครูที่บอกว่าครูเขาศึกษาเรื่องอะไรเขาจะสอนเรื่องอะไรเด็กๆเขาต้อง เขาเรียกว่าต้องถ่ายทอดในสิ่งที่ถูกต้อง อ่าให้กับลูกศิษย์นะเช่นหนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องเท่ากับสองไม่ใช่ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเลขอื่นเงี้ยมันก็ไม่ถูกนึกออกใช่ไหมอันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆคือเขารับสารยังไงมาเขาจะถ่ายทอดแบบนั้นเสมอไม่มีผิดเพี้ยน เพราะนั้นถ้าใครมีเลขห้าในตกตำแหน่งนี้ บอกได้เลยว่าคนคนนี้มาตรฐานดีใช่เป็นขั้นเป็นตอนเป็นรูปแบบอันนี้ก็คือสี่ตัวท้าย คิดเป็นรูปเป็นแบบมีรูปประถามคือต้องจับต้องได้ต้องเข้าใจได้ ทุกอย่างอธิบายรู้เรื่องแล้วก็ทำทุกอย่างเป็นแพทเทิร์นเป็นรูปแบบที่ น่าเชื่อถือ นึกออกใช่ไหมแต่ถามว่าคราวนี้พอมาภาพรวมกว้างๆก็คือ มันดูยากไหมชีวิตอ่ะ <laughs> ก็ดูยากนะดูลำบากนะคือทุกอย่างมันต้องเป็น step ไง มันทำให้คนอื่นรู้สึกแบบเฮ้ยมันต้องยืดหยุ่นกว่านี้มันต้องแบบเฮ้ยมีอะไรต้องนั่นเลยเหรอ แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานราชการหรือคุณทำงานที่เกี่ยวกับรูปแบบที่มันต้องมีการตรวจสอบตลอดเวลาอันเนี้ยคนที่มีโฟร์ห้าท้ายเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะคุณตรวจตั้งแต่แรกคุณเตรียมมาหมด นึกภาพไหมเป็นคนที่พร้อมรับการตรวจสอบตลอดเวลา คือแต่ผมชอบสไตล์แบบนี้เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยผมชอบสไตล์แบบนี้ถึงจะแบบถ้า แน่นอนว่าถ้ามีเหตุสุดวิสัยอ่ะมันก็คือสุดวิสัยก็ต้องยอมก็ต้องยอมไปเช่นสมมุติเกิดเหตุอุทกภัยเกิดเหตุภัยพิบัติอะไรต่างๆขึ้นมาสิ่งนั้นโอเคก็ต้องยอมไป มันจะมายืดหยุ่นเพราะว่าแต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องแบบคงทนถาวรอะไรพวกเนี้ย บางทีก็ต้องสร้างไว้เพื่อให้มันอยู่คงทนถาวรไม่ให้มันมีข้อบกพร่องเนี่ย ให้ห้าห้าก็ใช่ก็ถามว่าโอเคก็ดี เวลาปกติไม่มีเหตุอะไรพวกเนี้ยไม่มีเหตุสุดวิสัยเงี้ย ก็ถือว่าเป็นคนที่สร้าง โครงสร้างองค์กรต่างๆหรือสิ่งที่ทำต่างๆเนี่ยให้อยู่ในระบบระเบียบได้ดี นึกออกไหมพร้อมการตรวจสอบตรวจสอบได้ตลอดตรวจสอบได้เลยเพราะตรวจทุกวันทำทุกวัน จนเป็นระบบอ่ะ จนมันเข้าระบบอ่ะ มันก็เลยไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร แต่คนที่ ไม่ได้ทำงานแบบเลขห้าต้องคือต้องทำงานแบบเฉพาะหน้าพวกเลขเนี้ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์นึกออกใช่ไหม <laughs> มันก็แบบว่า ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออมันไม่ใช่เลขห้ามันเขาไม่ใช่เลขฐานคือมันมีห้าเป็นฐานปุ๊บเขาก็กว่าจะเปลี่ยนกว่าจะมันอาจจะช้าไง อาจจะไม่เข้าเข้าทันสมัยของใครแต่ว่า เขานี่แหละเป็นคนที่มาตรฐานรองไว้เพื่อให้คนอื่นเนี่ยประมาณว่าเป็นมาตรฐานว่าคุณต้องได้มาตรฐานขนาดนี้นะคุณถึงจะไปแบบไปซิกแซกนู่นนี่นั่นแต่คุณมาตรฐานคุณต้องเท่านี้นะเออ แต่ถ้าคุณเป็นคนเลขนี้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวใครตรวจคุณก็ไม่ต้องกลัว คุณเพราะคุณทำผ่าน คิว ซี ตลอด ไม่มีพลาด นะครับแต่คุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้อะไรมันก็ดูเฉยๆมันทำให้แบบบางคนก็อาจจะไม่ชอบเลขนี้เพราะมันดูแบบมันต้องทำอะไรซ้ำๆซากๆมันดูน่าเบื่อมันดูชีวิตขาดสีสันนะนึกออกใช่ไหม <laughs> ไม่มีอะไรเลยบางคนก็เลยไปตีความไปใส่เรื่องของความเป็น เหมือนถ้าเกิดเป็นพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมทางศาสนานี่คือคนที่ปฏิบัติดีมากๆทำประจำสวดมนต์ไหว้พระประจำท่องหนังสือท่องบทสวดอ่านพระไตรปิฎกอยู่เป็นประจำจนเป็นนิจจนมันซึมเข้าจนรู้สึกว่าเออสิ่งนั้นซึ่งมันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าถ้าเป็นเรื่องพวกเนี้ย มันก็ไปตอบโจทย์ได้อ๋อโอเค ถ้าเป็นในเรื่องการเรียนตรงๆผมชอบว่าวิชาถ้าเป็นเลขห้าห้าห้าผมว่ามันเหมาะกับวิชาท่องจำ เพราะคุณต้องทำตลับคุณต้องอ่านจนมันซึมเข้าไปอะ เนี่ยเหมาะกับวิชาแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับพวกวิชาที่มีการดัดแปลงข้อสอบอะไรเงี้ยเช่นพวก วิชาวิเคราะห์คำนวณอะไรอย่างเงี้ย หรือการต้องใช้ทฤษฎีเยอะๆปรัชญาเยอะๆที่มันต้องแตกความออกไปอะไรพวกเนี้ย นึกภาพออกไหมมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ตรง นะครับตรงนั้น แต่หลายคนก็ไปที่ที่ถามมาหลังไมค์ว่าถ้ามันอยู่ท้ายมัน มันไม่ดีใช่ไหมครู อย่างที่ผมบอกไปไม่เกี่ยว ก็คือข้อด้อยอย่างที่คุณเห็นมันก็มันก็เป็นคนช้าไม่ได้คิดอะไรเร็วแต่ถ้าข้อดีคือเป็นคนที่มีมาตรฐานที่ดี เราก็เลือกเอาเราจะชอบหรือไม่ชอบแต่ถามว่าต้องเป็นพระไหม ต้องเป็นครูไหมเพราะมันเป็นเลขห้าเป็นดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูต้องเป็นครูไม่จำเป็นครับ ใครใช้ก็ได้แต่วิธีการมันเป็นอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ อ่าถ้าคุณชอบคุณก็โอเคถ้าคุณไม่ชอบก็ตัดออก <laughs> นะครับอ่าคราวนี้ย้ายมาที่สี่ตัวหน้าบุคลิกแบบสี่ตัวหน้าเลขห้านะครับ เขาเป็นคนค่อนข้างดูเป็นวางตัวดีสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่หน้าเขาเฉยๆนิ่งๆเรียบๆไม่ค่อยจะบอกว่าดุไหมก็ไม่ได้เชิงดุดูดูใจดีหน่อยๆด้วยซ้ำ เออเป็นคนที่หน้าตาเฉยๆเหมือนเด็กเนิร์ดอ่ะ เวลาเราเห็นเด็กเนิร์ดอ่ะส่วนใหญ่พวกถ้าเป็นเด็กๆอ่ะเพื่อนจะชอบแกล้งนี่มันหน้าตาจืดๆนะดูหน้าตาแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะชอบเพราะว่าเด็กหน้าตามันเหมือนแบบพร้อมรับอะไรใหม่ๆพร้อมรับแบบหน้าตาแบบพร้อมเรียนอะไรเงี้ยหน้าตาเรียบร้อยอ่ะเออทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง คุณครูจะชอบมากแต่ถ้าเป็นเพื่อนด้วยกันเอ้ยนี่มันเนิร์ดมันไม่มีความเป็นวัยรุ่นนะมันไม่ได้มีพวกเลขสามเลขแปดมาแทรกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเลขห้าอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเป็นพวกงานราชการงานแล้วแต่ความน่าเชื่อถือเนี่ยอันนี้เป๊ะเลยเลขห้าห้าห้าศูนย์เก้าห้าห้าอะไรเงี้ยข้างหน้านะ ราชการนี่เป๊ะ นะครับเข้ากับระบบดูแล้วน่าเชื่อถือสุดๆนะพูดอะไรมานี่เป็นเชิงพวกครูบาอาจารย์มีความน่าเชื่อถือในคำพูดคำจา ใช้คำนี่ เหมือนครูสอนภาษาไทยใช้คำตรงเป๊ะๆภาษาอังกฤษก็เป๊ะๆตามหลักไวยากรณ์ทั้งหมดประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะพิจารณากันดูนะครับส่วนเรื่องการเงินเรื่องพิเศษเรื่องแถมเรื่องการเงิน คือถ้าจะบอกว่าหาไม่เก่งเนี่ยมันก็จะดูใจร้าย เขาเป็นคนที่หาเงินได้ อยู่แล้วแต่เขาเป็นคนไม่ได้ทะเยอทะยานในการให้หามันได้เยอะๆ คือเขาตั้งเท่าไหร่เขาต้องได้เท่านั้น หลายคนผมเคยเจอคนที่ระดับนะครับระดับคนที่เรียกว่าถ้าถ้าเทียบกับผมก็คือเขาเป็นมหาเศรษฐีอะนะครับ ใช้เลขนี้หลายคนเลย นั่นแต่เขาเป็นคนที่แบบว่าการเงินเขาอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ อ่าเขามีธุรกิจค่อยๆสร้างรากฐานจนมั่นคงอ่ะจะไม่มีทางล้มได้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ อาการจะเป็นแบบนั้น นะครับ อาการจะเป็นแบบนั้นเขาจะแบบ วางรากแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนกระทั่ง ใช้เวลาสักพักเนี่ยโอ้เงินนี้อยู่งั้นยาวๆไปเลย เรียกว่าหาเนี่ยอาจจะหาไม่ได้หวือหวามากมายแต่ ได้แน่ๆ คือเวลาที่เขาจะตั้งใจไปหาเงินที่ไหนมันต้องได้มันต้องอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย นะครับแต่คราวเนี้ย <coughs> เรื่องเก็บ อันนี้ผมให้แบบดีมากๆเต็มสิบผมก็ให้สิบอ่ะ เงินจะออกสักบาทเงินจะไปคือก็มีความยืดหยุ่นอยู่ระดับหนึ่งจะใช้หน่อยก็ใช้เพราะประโยชน์นั้นต้องเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆเป็นเลขที่ บริหารจัดการเงินเก่งมากเต็มสิบให้สิบอ่ะ ส่วนเรื่องการหานี่เต็มสิบผมให้สักหกถึงเจ็ดแล้วกัน คือมันก็ได้อยู่เต็มที่ก็ได้เจ็ดอ่ะแต่ปกติเขาไม่ได้ไปหาเก่งขนาดนั้นนะก็คือประมาณหก หกจุดห้าอะไรอย่างเงี้ย ภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้สัก เต็มที่ผมให้แปดเพราะว่าบริหารจัดการดีมาก แต่ถ้าเงินมันเข้าน้อยก็อาจจะ drop ลงมาหน่อย <laughs> นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีเงินมีทองอยู่แล้วมีทุนมีทรัพย์เป็นระดับเศรษฐีอยู่แล้วเนี่ยถ้ามีเลขเนี้ย รับรองว่าแบบโอ้โหเงินที่คุณอยู่เนี่ยจะอยู่นั้นไปอยู่ยั้งยืนยงเลยยาวๆนานๆเลย ส่วนถ้าเป็นพวกสตาร์ทอัพ ก็ต้องทำงานที่เกี่ยวกับมันต้องได้เงินแน่ๆคุณจะเป็นคนที่แบบว่าชอบตรงไหนได้เงินเอาตรงนั้นแน่ๆไว้ก่อนเช่นมีงานประจำทำได้เท่านี้เท่านี้มีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับอ่ะ นี่คือเรื่องของการเงินสุดท้ายเรื่องของความรัก ก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้ความพิจารณานะบุคลิกอาจจะดูไม่ค่อยดึงดูดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบหรืออะไรใครเนี่ยก็พิจารณากันเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะถ้าเกิดว่าชอบกันมีมีการอยากจะชอบใครเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบพูดชอบแสดงออก ว่าชอบอะนะเขาจะทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเช่นเขาชอบใครก็จะแบบว่าทำดีด้วยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้กระโตกกระตากขนาดที่ว่าฉันชอบเธอนะฉันรักเธอนะไม่ไม่ได้ไปบอกงั้นก็คืออาจจะแบบซื้อขนมให้ช่วยดูแลช่วยถือของช่วยอะไรเงี้ยเป็นปกติเหมือน เหมือนทำเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ <laughs> แล้วรอทำดีไปเรื่อยจนกลายเป็นแบบ กลายเป็นเออ ถึง คนที่เขา ชอบหรือคนอะไรเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ย คุณชอบเราเหรอเขาพูดกลับมาเองเขาก็ถึงจะบอก เพราะฉะนั้นการจะได้คู่ได้อะไรอาจจะดูนานนิดนึงครับ แต่ถ้าถามว่าความจริงใจความอะไรความสม่ำเสมอผมเขาโอเค เพราะถ้าเกิดว่ามีคู่แล้วเนี่ยนี่คือคุณรอได้เลยว่านี่ยาวๆแน่นอนอยู่กับคุณไปทั้งชีวิตอะ ประมาณนั้นนะครับก็พิจารณาดูสำหรับเรื่องของความรักชอบไม่ชอบยังไงนะอ่ะนี่คือภาพรวมของ โฟร์ ห้า ที่นำมาฝากกันผมชอบมากเลยเพราะว่ามันอธิบายง่ายมันมีเลขเดียวไม่รวมกับเลขอื่นเลย ก็ข้อเด่นข้อด้อยอะไรก็พิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ